อ่ะมาต่อ ครูว่าน่าจะทันแค่ข้อเดียวอ่ะ เดี๋ยวครูเฉลยอีกหนึ่งข้อแล้วที่เหลือ ที่เหลือเราอยากให้ เอาแบบไหนดีครู ให้ครูแคปรูป ใส่อัลบั้มไว้ให้หรือว่าอัดเป็นคลิป ให้ ให้เลือกสองอย่าง อยากดูเป็น
คลิป
หรือเป็นคลิปคะ ฮะ เอาใหม่ครูไม่ได้ยินเมื่อกี้
เอาคลิปก็ได้ค่ะ
เอาคลิปอะคะได้ค่ะ ถ้าคลิปต้องใช้เวลาหน่อย นะ น่าจะประมาณ พรุ่งนี้ เดี๋ยวครูลงคลิปให้ แล้วก็ลงรูปให้ด้วยนะคะ เอาเฉลยข้อไหนดี อีกข้อหนึ่งมีข้อนี้ ข้อนี้ แล้วก็ข้อนี้ อยากได้ข้อไหน
ข้อนี้ไหมคะ
ฮะ
ข้อนี้ค่ะ
ครูไม่ได้ยินอ่ะ เสียงเสียง โน้ตบุ๊กครูเบามากเลย ข้อนี้เหรอคะ
ข้อนี้
ข้อนี้ค่ะ
ข้อนี้อ่ะข้อนี้โอเค อ่ะ โจทย์ให้อะไรมา และโจทย์ต้องการทราบอะไร อันนี้คือเหมือนกันทุกข้อเลยเนาะ ครูไม่เขียนแล้วนะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ให้เราคิดในใจ เราดูโจทย์แล้วเราก็รู้เลยว่า โจทย์ให้อะไรมา สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือสมการนี้ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือเซตคำตอบของสมการนะคะ ต่อไปมาวางแผน มันเป็นล็อกซ้อนล็อกค่ะ ล็อก ฐานสี่ของล็อกฐานสามของล็อก x กำลังสองฐานสองเท่ากับศูนย์ ซ้อนกันตั้งสามเนี่ย ซ้อนกันตั้งสามล็อกนะคะ มา ฝั่งหนึ่งเป็นล็อก ฝั่งหนึ่งเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นทำยังไงดี
จัดให้อยู่ในสมการเลขยกกำลังค่ะ
อ่าใช่ค่ะ เขียน เขียนสมการ ให้อยู่ ในสมการ เลขยกกำลัง นะคะ อ่ะลองมาทำดู จาก ล็อกฐานสี่ ของล็อกฐานสาม ของล็อก x กำลังสองฐานสอง เท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะเริ่ม ดูตัวนอกสุดก่อนเลยก็คือล็อกล็อกฐานสี่ตัวนี้เนาะ เอาสี่นะคะ เตะศูนย์ขึ้น ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นอะไร สี่กำลัง
สี่กำลังศูนย์
สี่กำลังศูนย์ ฝั่งนี้นะคะฝั่งซ้ายจะเหลืออะไร
เหลือล็อกสามล็อกสอง
อ่าล็อกฐานสามของล็อกฐาน
และเอ็กซ์กำลังสอง
สอง x กำลังสอง อ่ะทำต่อสี่กำลังศูนย์ได้อะไรลูก สี่กำลังศูนย์เท่ากับ
หนึ่ง
เท่ากับหนึ่ง เท่ากับหนึ่งนะคะอันนี้เขียนมาเหมือนเดิม อ่ะจากนั้น ดูตัวถัดมา ตรงนี้เป็นล็อกฐานสาม แล้วก็สามนะคะเอาสาม ไปเตะหนึ่งขึ้น ฝั่งนี้จะได้เป็น
สาม ยกกำลัง
สามยกกำลังหนึ่ง ฝั่งนี้นะคะ เป็นล็อกอะไร
ล็อกสอง x กำลังสอง
อ่าล็อกฐานสองของ x กำลังสอง อ่ะได้แบบนี้แหละ อันนี้สามกำลังหนึ่งนะคะก็เท่ากับสาม ลอกมาก่อนนะล็อกฐานสองของ x กำลังสอง เหลือล็อกแค่ตัวเดียวแล้ว อ่ะต่อไป เอาอะไรลูก ทำยังไงดี
ก็เตะให้สองไปสองยกกำลังสาม
อ่าค่ะ สองไปเตะสามขึ้น ก็จะเป็นสองกำลังสาม ฝั่งนี้ก็จะเป็น x กำลัง สอง สองกำลังสามได้อะไร
แปด
สองกำลังสามได้แปด x กำลังสองนะคะเท่ากับแปด ทีนี้เราไม่ต้องเราไม่ได้ต้องการ x กำลังสองเราต้องการแค่ x ตัวเดียว นะเราต้องการแค่ x ตัวเดียวทำไงดีคะให้ได้
ใส่
x ตัวเดียว
ใส่รูทที่มันเลยค่ะทั้งสองข้าง
อ่ะนิดนึงถ้าเราใส่รูทนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราใส่ root อันนี้ก็จะเป็นแค่ x อันนี้ก็จะเป็น root แปดใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ เออไม่ได้ผิด มันแค่ยังถูกไม่หมด หนูลองคิดดูนะ x กำลังสองเท่ากับแปดใช่ป่ะ ประมาณ x กำลังสองเท่ากับแปด เราลองหาอะไร ที่ยกกำลังสอง แล้วได้แปด มันก็เหมือนกับการหา รากที่สองของแปด หารากที่สองของแปด รากที่สองครูจำได้เลยกับครูกิ๊กแล้วใช่ป่ะรากที่สองมีกี่ค่าลูก
ใช่ค่ะ สองค่ะ
สองค่ามีค่าบวกกับค่า
ลบ
ลบใช่เพราะฉะนั้นข้อนี้ มันจะได้ x เท่ากับอะไร ค่าบวกก็คือ รูทแปด ค่าลบคือ
ลบรูทแปด
ลบรูทแปด ลบรูทแปด อ่ะบางคนทำต่อ บางคนอาจจะเขียน อ่ะ x เท่ากับ รูทแปด ได้เป็นสองรูท
สองรูทสอง
สอง อ่ะอันนี้ก็ลบสองรูทสองนะคะทำต่อมาก็ได้ หรือเขียนแค่รูทแปดกับลบรูทแปดก็ได้อันนี้ครูไม่ว่าเนาะได้นะคะ ได้ x สองค่าค่ะ จากนั้น เอาสองค่านี้แหละ มาตรวจคำตอบ เหมือนเหมือนเดิมเลย ถ้ามีสองกรณีนะ เอ้ย ถ้ามี x สองตัว ครูก็จะแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ นี้จะเขียนโจทย์ก่อน ล็อก ล็อกฐานสี่ของล็อกฐานสามของล็อกฐาน สองของ x กำลังสองเท่ากับ ศูนย์ สองกรณีใช่ป่ะ กรณี x เท่ากับ รูทแปดนะ กับกรณี x เท่ากับลบรูทแปด อ่ะมากรณีแรกนะคะ เราก็เอารูทแปดเนาะ ไปแทนใน x แทนใน x ตรงนี้ มันจะได้อะไร ล็อก ฐานสี่ล็อก ฐานสามของล็อกฐานสองนะคะ แทน x เป็นรูทแปดตรงนี้ก็จะได้ รูทแปดกำลัง
สอง
สองนะคะพอ x กำลังสองอยู่ อ่ะ แล้วเราก็คิดไปว่าค่าที่ออกมา มันเท่ากับอะไร ถ้าเท่ากับศูนย์ ค่าเท่ากับศูนย์ตรงกับโจทย์นะคะ แปลว่า x เท่ากับรูทแปดเนี่ย มันสอดคล้องกับสมการ อ่ะ ลองดูสิ ล็อกฐานสี่ของล็อกฐาน สามของล็อกฐาน สองรูทแปดกำลังสองได้อะไรลูก รูทแปดกำลังสองอ่ะได้แปด
แปด
ได้แปด แปด เราเขียนแปดเป็น เลขยกกำลังฐานสองได้ไหม
ได้ สองกำลังสอง
อ่าได้เป็นอะไร
สองกำลังสอง
สองกำลังสามนะคะ จากนั้น กำลังสามอ่ะกำลังสามตรงนี้เนาะ ตบสามมาค่ะ ตบเลขชี้กำลังมา อยู่ข้างหน้าล็อก มันก็จะได้ ล็อกฐานสี่ ของล็อกฐานสามอันนี้ตบสามมาได้เป็น
สี่ ลบสามสอง สาม ลบ
สาม
สองสอง
ส่วนข้างหลังเป็นล็อกสองฐานสองได้หนึ่งครูขอไม่เขียนนะคะ เนาะมันได้หนึ่งเราไม่ต้องเขียนก็ได้ อ่ะยังไงต่อ ล็อกสามฐานสามได้อะไรลูก
หนึ่งฮะ
ได้หนึ่งมันเท่ากับล็อก หนึ่งฐาน
ลบสี่
สี่ล็อกหนึ่งฐานสี่ได้อะไร
ศูนย์
ศูนย์ ตรงกันไหม ตรงกับโจทย์ไหมคะคำตอบของเราตรงกัน
ตรง มาก
อ่ะแปลว่า x เท่ากับรูทแปดเนี่ยสอดคล้องกับสมการเนาะ ได้แล้ว x ได้หนึ่งค่าเป็นจริงแล้วเนาะ ต่อไปมาดู x เท่ากับลบรูทแปด อ่ะได้เลยลูก สามของล็อกฐานสอง ส่วนตรงนี้ x เป็นลบรูทแปดทั้งหมดกำลังสอง ลบรูทแปดกำลังสองได้อะไร ลบรูทแปดกำลังสองได้อะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
เท่ากับแปดค่ะ
ได้เท่ากับแปดค่ะเก่งมาก อ่ะได้เท่ากับแปด พอได้เท่ากับแปดมันก็เหมือนด้านบนเลยใช่ป่ะ เหมือนด้านบนเลยเนาะ แปลว่าตรงนี้ก็จะได้เท่ากับศูนย์เหมือนกัน อันนี้เข้าใจไหมคะ ครู อ่ะ ข้างบนรูทแปดกำลังสองเนี่ย มันได้ มันได้แปดใช่ไหม ตอนนี้ลบรูทแปดกำลังสองก็ได้แปดเหมือนกัน แปลว่าคำตอบที่ได้ก็จะเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะคะอันนี้ครูก็เขียนศูนย์เลยเนาะ ศูนย์ ดังนั้น เซตคำตอบของสมการนะคะ ก็คือเซตของ เซตของอะไร
รูทแปด
อ่ารูทแปด
กับลบรูทแปดค่ะ
กับลบรูทแปด แบบนี้เนาะ อ่ะตอนนี้มีอยู่กี่คนเนี่ย เอ๊ะครูดูยังไงวะ มีใครไม่เข้าใจไหมคะ ข้อนี้งงไหมมีงงตรงไหนไหม งงหรือเปล่า อ่ะมาคุยกันหน่อย น่าจะเฉลยทันแค่ข้อนี้ข้อเดียวนะคะ พวกเราคิดว่าเรื่องนี้ มันยากตรงไหนอ่ะ มันยากที่มันเป็นล็อกหรือว่ามันยากที่มันเป็น ยากที่การแก้สมการลูก มันยากที่อะไร หรือว่ายากทั้งสองเลย เนี่ย หรือว่ามันยากที่มันแบบ ขั้นตอนมันเยอะ ขั้นตอนมันเยอะไหม ขั้นตอนเยอะป่ะ
เยอะ
เยอะ เยอะเนาะ อืม เพราะฉะนั้นเราแบบ ค่อยๆดูนะลูก คือมันเยอะก็จริง ครูยอมรับว่าขั้นตอนมันเยอะ แล้วมันก็อาจจะดูแบบ ยุ่งยากนะคะ แต่ครูเชื่อว่าถ้าพวกเราอ่ะ ค่อยๆ อ่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆทำมัน พวกเราทำได้อยู่แล้ว เนาะ เดี๋ยว ที่เหลือเดี๋ยวครูอัดคลิป เฉลยให้นะคะ ส่งให้แล้วไปดูด้วยนะ โอเคไหม
ค่ะ
ค่ะ อามาเดี๋ยว
ครับผม
อะไรคะ อะไรนะ เมื่อกี้ใครพูด เมื่อกี้ใครพูดว่าอะไร ไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ ครูอุตส่าห์โหลดอันนี้มายังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้เลยอะ เสียงได้ยินชัดไหมคะ
ได้ยินชัดค่ะ
อ่ะ พัฒนาชัย พัฒนาชัยครับ
ครับ ครับ
อยู่นะคะวโรดม
อยู่จ้า
จ้า อัครนันท์
อยู่ครับ
ครับ อัธวิทย์
อยู่ครับ
ครับ อานนท์
อยู่ครับ
ก่อเกียรติ
อยู่ครับ
กมลพันธ์กมลพันธ์กมลพันธ์ไม่อยู่นะคะคณิสลา
อยู่ค่ะ
ค่ะจุฬาลักษณ์
อยู่ค่ะ
ณัฐนันท์
ค่ะ
ค่ะ นิชากร
ค่ะ
ค่ะ ดวงกมล
อยู่ค่ะ
ค่ะธัญธร ธัญธรกับนฤชามายังคะ ไม่มาเนาะพลักษมี
อยู่ค่ะ
สุดารัตน์
อยู่ค่ะ
อลิสลา
อยู่ค่ะ
อ่ะ เด็กๆ ครูจะพูดเหมือนเดิมทุกครั้งเลยว่า เอ่อ ถ้าเราเรียนแล้วไม่เข้าใจตรงไหนนะลูก ให้ถามมาในแชทเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้เรายังอาจจะแบบไม่รู้ว่าเราไม่เข้าใจตรงไหน อืม แต่พอเราไปอ่านไปดูไปทำแบบฝึกแล้วแบบ เอ๊ะ มันมาได้ไงอะไรแบบเนี้ย ถามเข้ามาได้นะคะ เมื่อวานมีเพื่อนห้อง ห้องสองอ่ะ เออ ใช่ห้องสอง เขา เขาทำมันนี้แหละ แบบฝึกไม่ได้ แล้วก็ถามครูมา ถามมาทุกข้อเลยอ่ะข้อนี้ถูกไหมคะอ่าจ้าจ้าถูกถูก นะคะ ครูไม่ได้ว่าอะไร ถามมาได้เนาะ ถ้าครูว่างนะตอนนั้นพอดีครูก็ตอบพวกเราได้นะคะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวคลิปครูจะอัดให้นะคะ เดี๋ยวส่งให้พวกเราไปดู ใครที่ยังไม่ทำนะคะ ทำย้อนหลังได้อะ เพราะว่าการบ้านนี้อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ทำย้อนหลังได้ครู ครูเดี๋ยวครูตรวจให้ ใครมีอะไรไหม มีเรียนต่อเปล่าคะ มีเรียนต่อไหมเอ่ย ฮัลโหล หายไปไหนกันหมด อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคเด็กๆ
มีเรียนต่อจ้ะ
มีเรียนต่อเหรอจ๊ะ อ่ะงั้นออกได้เลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค